จากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบน บ้านบางกอกน้อย ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2548 เพื่อเป็นแหล่งเก็บน้ำสำหรับช่วยเหลือการเพาะปลูกของราษฎร ทั้งในฤดูฝนและในฤดูแล้ง และยังเก็บกักน้ำไว้ช่วยราษฎรให้มีน้ำอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รวมทั้งการปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น สับปะรด เงาะ ลำไย และยางพารา แต่เนื่องจากพืชเศรษฐกิจบางชนิดไม่สามารถให้ผลผลิตได้ตลอดปี ทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดลงเมื่อหมดฤดูกาล องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมเกษตรกรเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเพื่อยังชีพขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมการรวมกลุ่มของเกษตรกรตำบลด่านศรีสุข ให้มีการเรียนรู้พึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้เกษตรกรในชุมชน
โครงการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสัตว์น้ำ องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขก็ได้ส่งเสริมการเลี้ยง สัตว์น้ำนะครับ โดยเฉพาะหอยเชอรี่สีทอง เพื่อเป็นอาชีพ เสริมให้กับเกษตรกรชาวตำบลด่านศรีสุขนะครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขได้จัด ฝึกอบรมการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง โดยท่านนายอำเภอโพตากมาเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีวิทยากรจากท่านประมงอำเภอท่าบ่อ แล้วก็วิทยากรจาก จังหวัดหนองคายมาให้ความรู้นะครับ หลังจากที่อบรมให้ความรู้เสร็จ เรามี พื้นที่จริงนะครับ เรามาดูศึกษาดูงานที่ไร่บุญจันทร์ที่เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองที่มีความประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มอบพันธุ์หอยเชอรี่สีทองเพื่อนำให้กับ ชาวบ้านนะครับ ให้เกษตรกรเอาไปเป็นพันธุ์ที่จะขยายพันธุ์เพื่อเลี้ยงชีพนะครับทำให้ชุมชนเรามีรายได้ ปากท้องอิ่มอยู่ดีมีสุขครับ นั่นคือ วิสัยทัศน์ของตำบลด่านศรีสุขของเราครับ
นายบุญจันทร์ศรีวรรณะกล่าวเพิ่มเติมว่า ตนเริ่มทำกระชังเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ขนาด2 คูณ 4 เมตรจำนวน 2 กระชัง ใช้เวลาประมาณ 45-50 วัน ก็สามารถนำมารับประทานได้ ปัจจุบันได้ขยายกระชัง มีทั้งหมด 21 กระชัง และมีบ่อซีเมนต์ไว้สำหรับอนุบาลไข่หอยเชอรี่สีทองจำนวน 10 บ่อ น้ำที่ใช้เลี้ยงก็ผันน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยทอน
พื้นที่ของผมมันอยู่โน่น บัดเนี่ย ผมสิเลี้ยงปลาก็ยาก เลี้ยงแนวอื่นก็ยาก เลี้ยงหอยมีกระสังพอดีเหมาะนี่ หอยเชอรี่นี่ผมมักอีหลีเพราะว่ามันหน่วยงามแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ถ้ากินเพื่อว่าเพื่อลูกเพื่อหลานพี่น้องป้องปายมากก็สิได้อยู่ได้กินก็สิหน่วยงามดีก็สิได้กินดีบ่ได้ล้างคักนะ ตอนนี้นี่คันเว้าเพิ่นถึงตลาดลูกผมเฮ็ดขายทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ทั้งอันไหนก็ครับก็รู้สึกว่าเฮ็ดออกไปปุ๊บ ขายหน่วยเท่าใดขายคู่เท่าใดเนี่ยถามปั๊บเลยครับนี่เฮ็ดไปบ่ทันพอเบิดครับออนไลน์ออกไปเอิ้นออกไปอันนี้ไปบ่ทันพอเบิดครับลูกผมเฮ็ดขายอันนี้นี่ตลาดนี่ผมคิดว่าบ่มีปัญหา
ได้มีการขายออนไลน์ใน Facebook Page สวนบุญจันทร์ โดยขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละ 40 บาท ขายไข่หอยเชอรี่สีทอง รังละ 10 บาท ซึ่งไข่หนึ่งรัง ถ้านำไปเลี้ยงก็จะได้หอยเชอรี่สีทอง ประมาณ 200 ตัว สร้างรายได้ให้กับครอบครัวไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทต่อวัน ซึ่งรสชาติของหอยเชอรี่สีทองนั้น เนื้อจะกรุบ นุ่ม หวาน มัน ไม่เหนียว ไม่มีกลิ่นคาว รสชาติคล้ายปลาหมึก เมื่อนำมาประกอบอาหารจะมีรสชาติอร่อย ทั้งนี้การส่งเสริมอาชีพเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรและชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งหอยเชอรี่สีทองยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ ใช้ต้นทุนต่ำ และนำไปใช้ต่อยอดสร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน
เมืองแห่งหอยเชอรี่สีทอง เย้